สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเกรซจะชวนทุกคนมาฝึกการทรงตัวบนโยคะ Wheel กันค่ะ เอา wheel ไว้ข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วเอาตัวของเราวางลงไป ค่อยๆกลิ้ง wheel ไปข้างหน้าค่ะ อยู่ในท่า plank pose แล้วก็ค่อยๆพับงอเข่า เอามือไปจับหลังเท้าค่ะ แล้วดึงขึ้นด้านบน pose นี้ก็สวยนะ ค่ะ แต่เราจะไปต่อกันโดยการค่อยๆ balance ตัวเองนะคะ ล็อกท้องแน่นๆ หนีบก้นแน่นๆ แล้วยกเท้าหลังให้ลอยขึ้นจากพื้นค่ะ อึ๊บ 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 เอ้ย เย้ ได้แล้ว ยากพอสมควรค่ะ แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ลองทำกันดูนะคะ เสร็จแล้วลงมาก็ยืดคลายหลังนิดนึง อยู่ในท่า Child Pose ค่ะ ทำแล้วส่งรูปส่งคลิปมาให้ดูกันด้วยนะคะ